วันนี้เนยพาไปกินร้านเปลวค่ะก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณนครปฐมตั้งอยู่แถวสวนพฤกษชาติคลองจันทร์เครื่องที่ใส่ก็จะมีหมูเด้งลูกชิ้น กุ้งปลาหมึก นอกจากก๋วยเตี๋ยวก็ยังมีของทานเล่นอีกด้วยสั่งกันได้เลย นี่ก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว ว้าว นี่เส้นเล็กรวมมิตรน้ำใสของเนยของแฟนเป็นเส้นหมี่ต้มยำรวมมิตรก๋วยเตี๋ยวต้มยำน่ากินมาก ก็จะใส่กุ้งหมูเด้งแล้วก็ลูกชิ้นนะคะ นี่น่ากินไหมอะกุ้งตัวโตๆ เต็มคำดีจริงๆเลย นี่หมูเด้งอร่อยมาก นี่ชามของหน่อยบ้างนะคะ เป็นเส้นเล็กน้ำใสนี่กุ้ง เด้งดึงสดดีจริงๆเลย นี่อร่อยมาก นี่ลูกชิ้นเด้งกำลังดีเลยโอ้อร่อยอ่ะนี่หมูเด้งคำใหญ่ๆเลยนะแผ่นใหญ่มาก เยี่ยมไปเลย น้ำซุปเขาก็กลมกล่อมอร่อยกำลังดีเลยแหละ อ่ะมาลองปอเปี๊ยะทอดกันบ้างนี่หน้าตาดีมากเลย กินเลยดีกว่าจิ้มเลย โอ้โหกรอบกรุบกรุบอร่อยมาก กุ้งก็เด้งดี ใครไปสั่งได้เลย